สวัสดีค่ะพี่น้อง ชาวรักเกษตร ชาวรักงัวทุกท่าน มื้อนี้ยายมนกะสิมาบดหญ้าเนเปียให้งัวกินเด้อค่ะ ได้หญ้าเนเปียแก่ๆ มาพู้นแหล้ว หญ้าเนเปียมันแก่อีหลีพี่น้อง ลูกชายไปตัดมาไว้ให้งัว ก็เลยบ่ได้มีเวลาบด ยายมนก็สิทำการเริ่มบดเด้อค่ะเด้อ มีแนวบดสี่ใบมีด ลูกชายแกก็ซื้อมาไว้ แล้วก็ไปตัดหญ้าเนเปียมาไว้คุณแม่ เป็นดอกจนว่าค้านเป็นละพี่น้องเอ้ย มันแก่หลาย งัวกะถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องว่างัวนี่สิกินหรือบ่กิน หญ้าเนเปียนี่ก็อายุหลายแล้วเด้พี่น้อง พอบดแล้วยายมนก็ใส่กะละมังมาไว้เตรียมการ ก็สิมีกะละมัง มีกากน้ำตาลเด้อพี่น้อง กากน้ำตาลแล้วก็น้ำเปล่า น้ำเปล่านี่ก็สามสี่กระติก กากน้ำตาลก็ใส่น้อยเดียวเท่านั้นละ บ่ใส่หลาย ก็ผสมกับน้ำพี่น้อง ผสมให้เข้ากัน ผสมไว้แล้วก็ไปเอาอาหารข้นมาใส่บัดเนี่ย อาหารข้นก็จักสองสามถ้วยนี่แหละ ผสมลำละเอียด ใส่ให้ทั่ว ใส่ให้ทั่วแล้ว แล้วยายมนก็สิเอากากน้ำตาลเทลง เทลง เทลง เอาน้ำใส่หลายๆ ให้เต็มกะละมังเลยเด้อพี่น้อง ล่องัวกินน้ำไปในตู้แหม ล่องัวกินน้ำบ่ได้เปลืองอาหารข้นดอก แล้วก็ถ่าสะลอสะแลพี่น้อง ถ่าสะลอสะแล เหลียวเบิ่งคน ปานใดสิได้ออกไปกินน้อ ปานใดแม่สิปล่อยออกไปกินน้อ ถ่าสะลอสะแล ถ่ากินนำคน ให้คนมาเปิดคอกซะตั๊วพี่น้อง พอเปิดคอกแล้วก็แล่นมาลุงตุงตัง มาลุงตุงตังมาน่ะ ญาดกันตะพึดตะพือซะตั๊วพี่น้องเอ้ย กินดีหลายหญ้าเนเปียแก่ๆ แก่ๆ คักแก่แน่อีหลีเด้พี่น้อง หญ้าเนเปียก็ได้ จนว่าเป็นดอกพี่น้องเอ้ย เอามาเฮ็ดให้กินก็กินคือเก่า กินแล้วเฮ็ดท้องอ่างลางอิงเลียงอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง นางนี่ก็ท้องได้ 3 เดือน โอ้ย ท้องใหญ่ท้องเพ่ง นางนี่ก็เพิ่นก็มีลูกเนาะ เพิ่นก็เป็นแม่ลูกอ่อน เพิ่นก็จ่อยแน่เนาะ ลูกเพิ่นก็กินนมเนาะ นางหน้าดำนี่ก็ได้ ขวัญฟ้านี่ก็ได้ ลูกก็กินอย่างเดียว กินนมก็ได้ บัดทีนี้มีแม่มานสองนางนี่ นางหนึ่งพี่น้อง นางนี่เป็นประจำคอกเนี่ย นางช้างเนี่ย ช้างนี่ประจำคอก กับลูกสาวเพิ่นนี่ ลูกสาวเพิ่น KF68 แม่เพิ่นก็ท้องตอนนี้ KF31 ได้ 3 เดือนหนึ่งพี่น้องเอ้ย ซั่ว 9 เดือนสิคลอดได้บ่นี่ พี่น้องว่า ยายมนว่ามันก็สิคลอดบ่ได้พุ้น กินแล้วก็ยังไปลักกินหญ้าเนเปียบดอีกอยู่พี่น้อง ไปหากินเมิดซุอย่างซุแนว แม่ลูกอ่อนก็สิจ่อยแน่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าลูกกินนมคัก แต่ว่าลูกชายนางนี่ติ ลูกชายนาง แม่นี่ก็ขาน้อยๆ ตัวน้อยๆ แต่ว่าลูกนี่ว่ามันยักษ์พี่น้องเอ้ยพุ้น งัวพันธุ์ผสม ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งให้แหน่เด้อค่ะ เพื่อมีคลิปวิดีโอด้านใดก็สิได้เด้งให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ยายมนก็มาเลี้ยงงัวคือเก่านี่ล่ะพี่น้อง เลี้ยงงัวก็สร้างรายได้ในอากาศได้ ยายมนก็เฮ็ดคลิปนี่ล่ะพี่น้อง ก็ได้กินนำคลิปนี่ล่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ได้ ขอบคุณเอฟซีทั้งหลายที่ซอยสนับสนุนเนาะค่ะเนาะ คันเบิ่งติดตามกันไป ก็เลี้ยงงัวไปนำแหน่ ขอให้เอฟซีทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญ ให้ผ่านการตั้งค่าไปนำกัน ให้มีรายได้นำกันเด้อพี่น้องเด้อ